สองสามเย้ สาดน้ำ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 
ลงค่ะเพื่อนลงก่อน
วิวหลักล้านนะทุกคน
แล้วมาแล้วโอ้ยกางเกงจะหลุด อย่าโยนให้ไม่เอาไม่เอาอย่ามาโยนไม่เอาไม่เอา ไอ้มุกไอ้มุกไอ้มุก
พี่บ้านเปลี่ยนเป็นสีทองพี่บ้านเปลี่ยนเป็นสีทอง
โอ้โห
เอาเอาเอานี่แหละสี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปตรังนะคะ ไปตรังกันสี่วันสามคืนถูกไหมใช่ เป็นการ retreat ที่ออฟฟิศ ซึ่งก็มีคนในออฟฟิศไปด้วยเยอะสุด คนนี้เราหนึ่ง แล้วก็พี่อ้อเราหนึ่ง อีกเยอะเลยแต่ว่ากระจายแยกกัน เดี๋ยวพอไปถึงตรังเราจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ คลิปนี้หนุกสุดๆคอยดูเลยค่ะ
ยังไม่เลิกสนุกสุดๆละ
หนุกสุด
นำ
หมี่คือมันคือเส้นหมี่ขาว คนใต้เรียกหมี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรแล้วนะคะ ร้าน ร้านอะไรวะ
อาหารเช้าติ่มซำตอนสิบโมงแล้วก็เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงกินข้าว
นี่มันมีป้ายร้านเขียนอยู่นะร้านกาแฟ
เออชื่อร้านอะไรอ่ะ โอ้โห
ร้านกาแฟ
ชุมทาง
ชม ชุมทางริมทุ่ง
อ๋อ
นาหมื่นศรี
ร้านกาแฟชชมทางริมทุ่ง นาหมื่นศรี
เออ เออ
เดี๋ยวเราขึ้น
เออ
รอดูว่าเพื่อนสั่ง
ให้นะคะ
ใครขึ้น
กูที่ไปขึ้นอีกทีหนึ่งใน
มึงขึ้น
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
นี้
ตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้มือที่ไม่ถึงเอามือมาใหม่
เดี๋ยวกูตบเลยกูทำขึ้นหลายที
เออชี้ชี้เออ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 
เออ ถ่ายแล้วถ่ายวิวไปแล้ว เดี๋ยวอินเสิร์ตให้นะคะ นี่เป็นไงล่ะ
มีพระนอนด้วย
คนเดียวรับจบ เดี๋ยวยกไป อันนี้คือ
หมูย่างเมืองตรัง
หมูย่างเมืองตรัง
ฟีเวอร์
นั่นนั่นนั่นโยนแล้วโยนแล้ว
โยน
พอๆกับต้นนู้นแหละ
แล้ว
พี่คะ ที่ที่นี่ที่ไหนนะคะ
ที่นี่นะคะอยู่ที่อ่า สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายจังหวัดตรังค่ะ จัดขึ้นเมื่อคศสองห้าสามหกตามดำริของ
พี่พี่ทำงานที่นี่มานานยังคะ
ชวนหลีกภัย ทำงานมาที่นี่ได้หนึ่งคืนแล้วค่ะเนี่ยค่ะที่ต้องการให้เป็นแหล่งศึกษาและวิจัยด้านพฤกษศาสตร์ป่าไม้ที่มีมาตรฐานในพื้นที่ภาคใต้ตั้งอยู่พื้นที่เดิมของสวนรุกขชาติทุ่งค่าย
นั่นนั่นโอ้โห อ่า
ซึ่งอยู่ในเขตสงวนแห่ง
แล้วอ่านครบทุกบรรทัดเลยดิ
แห่งชาติป่าทุ่งค่ายตำบลทุ่งค่ายอำเภอยางตาขาว
พี่พี่ชื่ออะไรอะคะเป็นเจ้าหน้าที่ที่
จังหวัดตรังชื่อซ่าค่ะห่างจากตัวเมืองตรังไปทิศทาง
อ๋อโอเคโอเคพี่หยุดอ่านก่อนได้ไหมคะ
ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรมีเนื้อที่ทั้งหมดสองพันหกร้อยไร่
<laughs> พี่ไม่ แล้วอ่านเรียอะไรเยอะขนาดนั้นนะ
เป็นพื้นที่
พี่ทำงานที่นี่นานยังคะ
ทำงานที่เอา
ค่ะพี่ชื่อกีค่ะตอนนี้ชื่อก้า
ชื่อก้าค่ะ
เอาเมื่อกี้ชื่อซ่าค่ะเมื่อกี้ก็บอกหนู
เป็นพื้นที่เนินเขาเตี้ยๆนะคะซึ่งเป็นต้นน้ำของลำห้วยสาย
พี่บอกก่อนค่ะหนูหนูหนูขอไปก่อนนะคะพี่
เอาไว้ทำอะไร
เขากำลังทำอะไรกันคะ
ไปดูต้นไม้ต้นกระบากทองกี่ปีไม่รู้แต่ว่าห้าหกคนโอบ
สาม
วันนี้หวยออก
เรามาลองห้าหกคนโอบหน่อยมา
อันนี้คือไม่สนว่าเขาทำอะไร
นางนางนางเป็น
ภูเขานะครับผมที่ที่จะหาดูได้ยากนะ
อ๋อคือเป็นสัตว์ที่กำลังอ๋อ
ใช่นี่เขากำลังมองมาที่เราด้วย
เรากำลัง เดินบันไดอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง คือตอนนี้เดินมาจุดบันไดที่คิดว่าน่าจะสูง ที่สุดเหมือนแบบว่ามันไต่ระดับขึ้นมา หอบสุดๆ เออ หือ เดินต้องแบบแบ่งคนกันเดินหน่อย จบละ จบสะพานแล้วที่เหลือก็ไต่ลง ก็เป็นเดินลงไป ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ชิลมากเลยตอนแรกกะจะวิ่งประมาณอีกสามรอบแต่ว่า กลัวเกรงใจเพื่อนรอนาน
นี่ดูดูข้างหลังด้วยค่ะ เป็นลิงไปแล้ว เดินป่าสามกิโลเป็นลิงไปแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สบายมากครับ สดชื่นกับธรรมชาติ
มามาอีกไหมคะแล้วมา
มา แต่จะไม่มาคนเดียวแน่นอน
วนหลังจวนใจ
เป็นไงบ้างคะพี่
เหนื่อย
ดูได้ปะ
พี่ก็ไม่ออกเป็นไงบ้าง
จอยจอ
หัวใจยังเต้นอยู่
เป็นไงบ้างเพื่อน
วันนี้
หนูไงเพื่อน
วันนี้กูเดินไปหมื่นกว่าก้าว
เหงื่อออกก็ไม่ให้ขึ้นรถนะที่จริง
น้ำสมุนไพรอร่อยมาก อันนี้น้ำมะขาม เป็นไงพี่ช้าง
อร่อยมากค่ะ มันเป็นมะขามแบบเหมือนเรากินจี๊ดจ๊าดที่เป็นกระปุกแต่อันนี้ไม่มีพริกเกลือ feel นั้นเลยค่ะ
จริง
ตื่น อืม
ถูก
แข็งอ่ะเดี๋ยวเอาให้โทษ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 ได้ได้ไม่ไม่ไม่เอาเอากันจะถ่ายใช่ไหมไม่ไม่เธอเอาอะไรอ๋อเอาเอาเอาเจ้าไม้จากน้ำแข็ง
เก่งมากพี่กัน
พี่กันพี่กัน
โอ้ไปยากซะด้วย นี่นะ
แสงเข้าตาสุดๆ ตอนนี้ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักชื่อบ้านมดตะนอย น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็เราก็อยู่กันที่โซนน่าจะเป็นแบบที่กินข้าว จุดรวมที่เล่นที่อะไร ตอนนี้วิวข้างหน้าก็คือใช้ได้ สวยอยู่ แต่ว่าแสงเยอะสุดๆ คือตาลืมไม่ขึ้นนะพี่ แต่ดีนะ private สุดๆ แล้วก็ทางเข้าที่นี่ก็โอ้โห สุดซอยอ่ะ เอาง่ายๆ สุดซอย แต่ดี private คนชอบแบบว่าเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ควรมา รอ รอ
ช่วยด้วยเอาลิปทาปากกูที
<laughs> เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องพักกัน เดี๋ยวรีวิวห้องพัก
ฝากฝากใครนะเขามาเรียกว่านะสปอนเซอร์ลิปเข้าให้หน่อย เผื่อเผื่อมี
ก็คือเภสัชลิปเซเว่นสิบสองบาท <laughs> ลิปมัน
อันนี้คือที่พักค่ะ แบบ อันนี้ก็จะมีหลายห้องหน่อย หนึ่งห้องสองห้องสามสี่ห้า เออ อันนี้เป็นห้องที่เราพักนะคะเป็น ประมาณนี้ ก็มีทีวี สวยมาก
ปล่อยก่อน
ส่วนในร่างกายเออ
เออ เออ เออ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้ยกางเกงจะหลุด
อย่าโยนให้ไม่เอาไม่เอาอย่ามาโยนไม่เอาไม่เอา ไอ้มุกไอ้มุกไอ้มุก
อีกแล้วจบเลย
ไอ้สัตว์ยังโกง
แม่งมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อีกแล้ว
เรา
จริงไง
กูจะส่งบอลให้
เอาจริงไง
เราเราลองไม่พอมุกส่งมาเรายืนมอง
ไม่เอาไม่เอา
เออไม่เอาบ้าง
ไม่เอาไม่เอา
เอาจริงอ่ะ
ไปอีกแล้วกลับไปมันก็กลับมามืออีกอ่ะ
เอาเอาเอา
วิวหลักล้านนะทุกคน
กับข้าวมื้อเย็นค่ะ โอ้โห โอ้โห อันนี้คือออดิบ เลือดสดๆ โอ้โห โอ้ย ตาย นี้ตาย
มีน้ำ
เรากำลังไปไหนกันคะ
เรากำลังจะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไป ไปไหนนะ ไปไหนนะพี่
โอ้ข้างหลังอย่าเอิดอย่าเอิดอย่าทำเท้า
เออทำเท้านะ เฮ้ยท่าเรือจริงอะ
ข้าวไอ้ปลีด
ไป
เออ
ท่าเรือขึ้นเรือไปเกาะรอก
อ่า เอาวันนี้ไปเกาะรอก แล้วไปเกาะอะไรก่อนเกาะเดียว
อ่าใช่
เขาบอกว่าลอกลอกเกาะเดียวนะ
จำได้เท่านี้ จำได้เออลอกในลอกนอก
น่าจะแค่เกาะลอกเดียว
ลอกไหนลอกนอก
พี่จะลอกไหนอ่ะ พี่เอาลอกไหนพี่
เออ อุ้ยดูข้างหลังดิสวยสุดๆอ่ะ
ใช่
เออ
ข้างหลังสวยแล้วข้างหน้า
ดูจากข้างหลังอะสวยสุดๆอ่ะ
ก็ข้างหลังนู่นไงต้นไม้
เนี่ยเนี่ยเดินเดินไปดินะ
เดินไปไป
เยาวชนมอมเมาเอานี่บังแม่งเลย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเกาะรอกเป็นไง
เด้ไปเลยไปเลย
ไปเลยอ่ะโยนโทรศัพท์
มันพ่นน้ำใส่นะ
ปากมันแหลมๆนะ
อ่าอันนี้นี่อีกอย่างเลยแบบ โอ้เป็นฝูงไป
เออไปเยาวชนมุก
วันนี้
วันนี้เราไปเที่ยวด้วยเรือสปีดโบ๊ทพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวด้วยเรือสปอร์ตบีท เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเรือที่เราจะไปเที่ยววันพรุ่งนี้นะ เวียนหัวกับกลิ่นน้ำมันด้วยนะครับทุกคน
ใครเมาเรือแล้วยังไม่ได้กินยาไหมมีไหม
ทุกคนถอดชูชีพได้เลยถึงแล้ว ใส่รองเท้าแตะด้วยเกาะรอกไม่มีถังขยะนะ
สวยมา ก สวยอะไรขนาดนั้นนะ
เอาขยะกลับมาทิ้งบนเรือ ไม่ได้ดำน้ำเราพามาถ่ายรูปเฉยๆเวลาให้มาถ่ายรูปก็ไปถ่ายรูป
Production มาเป็น production วิวสวยมาก
พี่บัสพี่บัสเปลี่ยนเป็นสีทองพี่บัสเปลี่ยนเป็นสีทอง
โอ้โห
เอาเอาเอานี่แหละสีทอง เอาเอาขึ้นหน่อย นี่แหละสีทอง
ลูกรัก
มีทีมไกด์สามคนคอยดูแลทุกคนนะไม่ต้องเป็นห่วง ตากล้องคือพี่พุทธคนนี้ไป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 
คุณครูคะคุณครูคะ
เฮ้ยใครลงไปแล้ว
ไม่ไม่ คุณครูคะดูหนูด้วยนะคะ
ไปแล้ว
มันสีอะไรวะ พี่เพิ่ง เตรียมตัวรับขึ้น
ให้เพื่อนลงก่อน
ไม่ลงแล้วเหรอคะ
ลงค่ะให้เพื่อนลงก่อน
ข้าวกลางวันเราค่ะ
ลงได้ค่ะลงได้มา
แบบบาดพระมาก
มีคนนั่งไหมพี่นายอ๋อไม่มีครับ
เหมือนปลากระเบนเลยก้นเป็นปลากระเบน
หลังจากที่ดำน้ำไปแล้วเท่าไหร่นะ
สองได
สอง สองได นี่ค่ะ เดินสำรวจเกาะ <laughs> หมดสภาพกินข้าวกินอะไรกัน เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งปะ
อีกรอบ
เออไอ้นี่กูเป็นใครอ่ะ ไอ้เหี้ย
เป็นนักดำน้ำ
<laughs> แล้วดำไม่เป็น เจอเลยสวยมาก สวยสุด
กาวดิ้งอยู่ไอ้มุกอย่าถ่ายกาวดิ้งอยู่คนกำลังกาวดิ้ง
ไม่เอาถ่ายเลยไม่สน <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่สุดท้ายแล้วค่ะที่จะมาดำน้ำก็คือฝั่งตรงข้ามของเกาะรอกนะคะ อันนี้ก็คือ private กว่าเมื่อกี้อีก <laughs> เมื่อกี้ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะบ่ายๆเออน่าจะมีคนเยอะอะไรเงี้ย โอ้โหอันนี้ก็คือดำน้ำได้แล้วแต่ ใจชอบเลย จะดำก็ได้ไม่ดำก็ได้ ถูกใจอ่ะเปิดปีด้วยแบบทะเลที่สวยแบบสวยชิบหายสวย สัสสัสเอางี้นะคือมองทะเลแล้วไม่รู้จะพูดคำไหน มาอีกแล้วคือต้องการออกกล้องมากออกอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องดุดพวยนิ้วกลาง
เอาอีกแล้ว คือชอบเปลี่ยนชื่อช่องให้มากอยากมีซีนอยู่ตลอด ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันแล้วนะคะ
ตู้ปลา
ทำดีๆ
ตู้ปลาเลยไหม
อย่าน้องหนูอ่ะ
งานตรงนี้ไม่ใช่ที่ตกรอบ น่าจะเหนื่อย
ร้อน
สิบล้อมาลูกตื่นหน่อยลูก
สิบล้อเกรงใจ
สิบล้อตื่นมาลูกมา อะไรนักหนากับกูวะ
เปลี่ยนบ้าน
ดำงาม อุ้ย <laughs> อันนี้สัตว์ทะเล อยู่แต่อยู่บนบกได้ค่ะ <laughs> พันธุ์ใหม่เพิ่งค้นพบ ที่ฝั่งตรงข้ามเกาะรอกตรงนู้น ชื่ออะไรคะน้องตัวนี้ เออ
แมวปักทะเล
<laughs> นี่ค่ะข้าวเย็น หอมหอมหอม เออเออ ไป นี่ โอ้โหยังไม่ดังขึ้นอ่ะ หวายค่ะ วันที่สองค่ะ ไปไหน
เกาะมุกค่ะ
เกาะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นเลย
โอ้โห
วันที่สองค่ะ สวยเปิ้ง นี่สวยเปิ้ง
เออ
ไปเกาะมุก อันนี้คิดเอง
เกาะมุกเกาะกระดาน
เออ เกาะมุกเกาะกระดาน อ๋อ ไม่ได้คิดเองค่ะ พี่ไกด์บอกเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าจะสวยขนาดไหน แต่เห็นเขาบอกว่าแบบใต้ทะเลมันอาจจะไม่ใสเท่าวันแรก
ไม่ใช่จุดดำน้ำไง
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าจะประมาณไหน สวยอะ
ฮัลโหลฮัลโหล welcome แมปลูค่ะ
เออ จบ
กระโดดเลยกระโดดตีลังกา
ถึงเกาะกระดานแล้วค่ะ นี่ อันนี้เกาะกระดาน ก็คือเมื่อกี้พอลงมาก็ลืมถ่ายเลย แล้วก็แบบเดินลงมาเรื่อยๆ ขึ้นแอบแรงนิดนึง แต่รู้สึกว่า เออเกาะรอกสวยกว่า <laughs> เออ อันนี้มันไม่รู้ แต่อาจจะแล้วแต่คนชอบ แต่คือน้ำทะเลก็ได้อยู่ แต่เดี๋ยวก็พี่ไกด์เขาก็พักให้มาแบบถ่ายรูปถ่ายอะไร แล้วเดี๋ยวค่อยไปดำน้ำกันที่เกาะอื่นต่อค่ะ เดี๋ยวจะเก็บวิวไปฝากเยอะๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ อยู่ที่ไหนกันคะ
เกาะแหวน
อ่า โอเค เรา
ใช่แล้วตรงตรงนู้นน่ะนะเห็นไหมก็จะเป็นรังนกเก่านะฮะเรียกว่าเคหะกับคูคตค่ะก็ตรงเนี้ยก็จะร้างแล้วก็เขาย้ายไปในเมืองหมดแล้ว
อ่า อ่าฮะ อ่า อ๋อเดี๋ยว
ก็จะไม่มี
นกย้ายไปในเมืองเนาะ
ใช่ไปอยู่คอนโด
ไปอยู่คอนโดเห็นไหมล่ะ คนเราก็ต้องย้ายถิ่นฐาน
อ่า
เออ ค่ะ
แต่เกาะวะพี่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันนะคะ ที่เกาะแหวน เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ายังไง
นี่เราเข้ามาในถ้ำแล้ว ฟ้ามือขวาถ่ายรูปครับ โอเค ดีมากครับผมอ่ะทีละคู่ทีละคู่คู่นี้คู่นี้หันหน้ามายิ้ม ดีมาก ดูดี อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือมองกล้อง ไม่รู้เหมือนกัน ทัวร์เด็กดื้ออย่าปล่อยมือจับกันไว้เธอสนใจสองสามเย้ สาดน้ำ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  ดีมากดีมากสู้เข้าไปสู้เข้าไป ระวังก้อนหินนะระวังก้อนหินนะเก่งมากทุกคน
จบทริป retreat ค่ะ พรุ่งนี้เราก็กลับกันแหละ สนุกมาก สนุกสุดๆ คือยังไม่อยากกลับเอางี้นะ ชอบการดำน้ำอะไร หนุกอะเป็นการดำน้ำครั้งแรกในชีวิตด้วย แล้วก็รู้สึกชอบ แล้วก็อยากดำอีกหลายๆที่ แล้วข้างหลังนี่เป็นวิวพระอาทิตย์ตก แต่ว่าวันนี้ เมฆเยอะไปหน่อย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย